ก่อน เดี๋ยว
เอานะ
อ่ะเอาเลย
ครับสวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็
สวัสดีจ้า
มาเที่ยวสวนอะไรนะครับ
ไร่วรรณชามันเทศ
ไร่วรรณชานะครับโหเจอกันแต่ในเฟซนะครับ วันนี้ก็
<laughs>
<laughs> โชคดีมากเลยนะครับ ได้มาเจอกันนะครับ ที่บ้านติ้วใช่ไหม
ใช่บ้านติ้ว
บ้านติ้วบ้านหวายนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวชมสวนกันได้เลยนะครับ สวนอะไรนะครับ
ไร่วรรณชามันเทศแล้วก็
มันเทศ
ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่องโชติกาชาแนลกับช่องชลักพ่อหลวงร9นะคะ
ใช่ ฝากติดตามด้วยนะครับ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวไปเที่ยวสวนกันเลยนะครับ ว่ามีสวน
รองเท้า รองเท้าไปได้
หลายคนก็ชอบอากาศ
เก็บไหม
สดจากสวน
ดีๆ
โชคจะเก็บก็ได้นี่
ที่ลมลื่นร่มเย็
ฟรีได้
นจึงอยากจะชวนทุกคน
น่ากินมากเลยครับกินกับเมี่ยงแซ่บ
มาปลูกผักผลไม้กันที่เราชอบทา
ๆดกมากเลยนะครับ
น
ลูกละ5 บาท
ไม่ว่าจะ
10 บาท
เป็นกะเพราพริกขิงข่าตะไคร้
ดกนะแต่บาง บอก
ต้นเดียวรวยเลยครับ
มะกรู
แหน่ใส่แย่แล้ว
ด ปลูกง่ายๆรอบๆบ้านเรา
ดกแบบนี้ต้นเดียวรวยเลยนะครับมะนาว ตอนนี้กำลังแพง
หรือจะเป็นฟักทอง
แกขายวันละพันลูกอ่ะ
แตงไทยแตงโม
เกือบพันนั่นแหละ
โอ้อร่อยทั้งนั้
โอ
น้ หากชอบทานผลไม้มากมายที่ความ
ลูกละ2 บาทเองลูกละบาท80 ตังค์
เก็บขายวันละ 1,000 ลูกนะครับ
ร่มรื่นร่มเย็ นที่ให้ผลที่อร่อยก็
ขายแพง
เพราะว่าตอนนี้
ต้องเป็นขนุนมะขา
ทางตลาดต้องการมากเลยนะครับ
มอะโวคาโด
ต้องการมะนาว
ถ้าใครถามบอกเด้อ
มะนาวขาดเยอะ
ทุเรียนมะพร้าว
รับออเดอร์
เลยนะครับ
ส้มโอ
ใครสนใจ
พี่ส่งในเฟซก่อนโล 50 บาทวันพรุ่งนี้จะส่งประมาณ 10 โล
ปลูกไว้หลากหลา ย แล้วก็จะสนุกกิ
มันหล่น
เอา
น สนุกแบ่ง
เก็บได้เนี่ย
ยอด
ปัน
นี่ดูนี่ดูดูดูนี่
มันถุงใส่
ให้ความสุขใจ
เดี๋ยวไปนู่นนะครับ
จึงอยากจะชวนทุกคนมาปลูกผักผลไม้กัน
ยิ่งดกเลยนะครับ ต้นเดียวรวย <laughs> ต้นเดียวรวยครับ แต่อันนี้ทั้งสวนดก ดกทั้งสวนเลยครับพี่น้อง
ตื่นตอนเช้า
ดกมากนะครับ
ฉันชอบมองออกไป
แบบใส่ปุ๋ยแบบธรรมชาติธรรมชาติ
นอกหน้าต่า ง ที่มีวิวทิวทัศน์ มีลมผ่านดอกไม้วิวที่สวยงา
เอาแต่มะนาว
ม และในวันนี
จะเดินกลับแล้ว
้
ชมพู่หมดแล้ว
ฉันอยากจะชวนเธอไป
มาช้าไปอุ้ยตอนนั้นอะไรสดลงนะชมพู่
เที่ยวสักหน่อ
สุดยอด
เต็ม
ย ไปที่มีดอก่ไม้
ตอนที โชคไปถางป้าตรงนี้
สวนร่มรื่นมากเลยนะครับ
ทิวเขาทิวทาที่สวยงา
น่าอยู่นะครับ มานอนแผนเปนอนได้
ม
<laughs> นอนใต้ต้นมะนาว
และในค่ำคืนที่เหน็บหนาว
ปิดมาไม่ได้แต่ลูกไม่สุก
เราก็นั่งร้องเพลง
เสี่ยง
นั่งนับดาวไปด้วยกันจนฟ้าสางโอ้โห
มันแป๊บไปเหรอลูกเกีย
และในตอนเช้
อันนี้
จะได้ไหม
มันดิบหมดอยู่เลย
า
นี่ไง
ชมตะวันที่สวยงา
ลองเสี่ยงดู
ม
เอาไปสักลูกนึงเนาะ
นั่งจิบชากาแฟ
ลูกนะ
นั่งจ้องตากันและกัน
นี่ ส้มโอครับขอบคุณพี่เขามากๆนะครับ
กับบรรยากาศที่ดี
ของฝาก <laughs> จากสวน
ที่แสนหวา
น่ากินมากเลยนะครับ
นอยากเที่ยวด้วยกันแบบนี้
หอมชื่นใจ
มีกันและกัน แบบนี
ถ้าลูกมะนาวเท่านี้นี่โอ้โห
้ตลอดไป โอ้โ
<laughs> น้ำเยอะดี
เอาส่วนโคกไม่มีเยอะหรอเยอะขนาดนี้ไหม
ห
อยู่ดินที่ดินนะ
ไม่มีที่ดินเยอะ
เอาเห็นไปปลูกของอยู่
และในค่ำคืน
มีที่ดินหน่อยเดียว
ที่เหน็บหนาว
มีแต่ที่ทำนา
เราก็นั่งร้องเพลง
เห็นปลูกพริกปลูกอะไรเต็มเลย
ใช่ครับปลูก
นั่งนับดาวไปด้วยกัน
อยู่กลางนา
จนฟ้าสาง โอ้โห
วันไกล
และในตอนเช้า
มีหง มีหงใส่อยู่
ชมตะวันที่สวยงาม
เห็นไปส่งเจ้าอยู่กับพ่อ
นั่งจิบชากาแฟ
ขับดูมาแล้ว
นั่งจ้องตากันและกัน
ผมไปแล้วนะ
กับบรรยากาศที่ดี
นี่ไงขับเข้ามาแป๊บเดียวเอง
ที่แสนหวานอยากเที่ยวด้วยกันแบบนี้ มีกันและกัน
กดหยุดได้ก่อนนะ เอาเลยไหม
แบบนี
เอาตรงนี้เหรอ้ ถ่ายตรงไหนอะ
ตลอดไป โอ้โห
เอาเลยเนาะ
มีเธอเคียงข้างกา
อันนี้ไล่ฝรั่งอีกที่หนึ่งนะครับ
ย ตลอดไ
อันนี้อีกที่หนึ่ง
นี่อีกที่หนึ่งอันนู้นกำลัง
ป
ต้นใหญ่แล้วออกลูกเยอะแล้ว
อันนี้3 ไร่ 2 งาน
ใช่
อันนี้ประมาณ1,000 กว่าต้น
โอ้พันกว่าต้น
<laughs> 1,000 กว่า
แค่10ต้นนี่ก็รวยแล้วครับพี่น้อง
อากาศร้อนๆแบบนี
เพ้ราะต้นเดียวก็ดกเติบแล้วนะครับ
อยากพาทุกคนไปทับเบิ
นี่ต้นเดียวออกลูก
ง ไปตากหมอกตากลมโต้ลมหนา
ไม่ต่ำกว่า 10-20 ได้มั้ง
ไอ้น้องโทรศัพท์โดนน้ำ
วให้เย็นจับใจ
เย็นชุ่มฉ่ำ
กันน้ำไหมน่ะ
ไปเมาโค้ง111โค้งต้องขึ้นว่า
ได้อยู่ เพราะมันร้อนจะได้เย็นดี
ถ่ายร
ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะฝากช่องนะคะวันนี้น้องๆมา
ูปวิวดอกไม้ข้างทา ง
น้องโชคมาเที่ยว
ไว้โพสเฟ
สวนนะคะจะได้โปรโมทไปในตัว
ซโพสราให้ใครได้ชม
คราวหน้าจะได้มาอีกจะเห็นดาวเรืองคราวนี้มาคราวนี้รอบนี้จะได้เห็นต้นดาวเรืองเต็มหมดเลย
ยามค่ำคื นปิ้งเห็ดปิ้งมัน
โอ้ถ่ายวิวเอาภูเขาด้วย
ชมดาวและ
อ่ะ
วิวสวยดี
ยิ้มระยะ
ไปวิวภูเขา
มีภูเขาด้วย
บนดิน
มีวิวภูเขา
ช้าๆอย่าเร็ว
นอนตากหมอกทุ่ง
<laughs> เอามอง
ถ้าแผ่น
ช้
ไม่ทัน
กล้องเร็วมันไม่ได้มันจะดิ้น
างชมทะเลหมอกที่สวยงา
เพราะว่า มันไม่เหมือนกล้องนะเนาะ
ม
โอเค
ใช่โอเค
กดหยุด
เก็บ